ใช่ค่ะบางอย่างมารอไม่ได้ค่ะ
ลูกเราจะได้อยู่เรากับเรา นานค่ะ
ถ้าไม่ได้โครงการนี้น้องก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้หนูหายจากโรคหัวใจค่ะ
ตั้งแต่ท้องได้ 37 สัปดาห์ น้องหัวใจโตผิดปกติตอนอัลตราซาวด์ค่ะ แต่ก็หมอก็คือสั่งเข้าไปติดตามดูอาการ ก็พบรอยรั่วผนังกั้นหัวใจห้องล่างค่ะ
ตั้งแต่ในท้องเลยหายใจผิดปกติ
ช่วง3 ขวบอะค่ะเขาจะอาการแบบเหนื่อย แล้วก็ปากจะออกสีม่วงๆอะไรเงี้ย ก็เลยพามาหาหมอเขาบอกว่าหัวใจลูกอะหัวใจรั่วนะ เราก็รับไม่ได้
4 ขวบค่ะ น้องตกน้ำที่โรงพยาบาลสนามชัยเขตเขาตรวจพบว่าน้องหัวใจผิดปกติค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดคือความปกติตั้งแต่เป็นตัวอ่อนในครรภ์แล้วของการสร้างพวกหัวใจ ซึ่งถ้ามีความปกติมากทารกก็จะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดความปกติไม่มากแล้วสามารถคลอดได้ แต่หลังจากคลอดปุ๊บระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยก็ไม่ได้ support ด้วยมารดาแล้ว ก็จะเริ่มมีอาการตั้งแต่หลังคลอดเลย
ตอนที่น้องป่วยคือน้องซึมน้องไม่เล่นน้องนอนเฉยๆ ไม่กระดุกกระดิกไม่ทำอะไรเลยค่ะพอไข้ขึ้นสูงมากก็ออกซิเจนในเลือดน้องต่ำมากเหลือ 35 ปกติน้องคือไม่ป่วย มีแค่ร้องก้านเขียวปากเขียว เล็บเขียว สีผิวเขาค้ำไปเลยค่ะ เหมือนคนเลือดน้อยอะค่ะ
หัวใจพิการแต่กำเนิดแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือชนิดเขียวแล้วก็ไม่เขียวนะครับ ชนิดที่เขียวเป็นโรคที่มีเลือดไปที่ปอดน้อย ไม่สามารถฟอกออกซิเจนให้ร่างกายได้ ถ้าน้องไม่ได้ทำการรักษานะครับ เมื่อมีอาการเรียกว่ากำเริบนะครับ น้องจะเขียวออกซิเจนจะต่ำมากจนบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงกับเรียกว่าหัวใจเต้นช้าแล้วก็หยุดเต้นได้นะครับ
ถ้าอากาศเย็นหรือโดนน้ำเย็นๆน้องก็จะมีปากเขียวนิดๆค่ะ
เวลาวิ่งค่ะ มันจะแบบหายใจเร็วอะค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดที่ไม่เขียวนะครับ มาในลักษณะที่หัวใจเนี่ยจะทำงานหนักแทน เด็กในกลุ่มนี้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อย แค่ดูดนมจากคุณแม่ก็จะเหนื่อยมากแล้ว ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะวิ่งเล่นกับเด็กอื่นๆ แล้วก็จะเหนื่อยง่าย
น้องเขาผิดปกติแต่เราไม่เคยตรวจเขาจะเหนื่อย แต่เราก็นึกว่าเป็นหอบหืดวิ่งวิ่งเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวยายหนูเหนื่อยหนูเหนื่อย
เราก็นึกว่าลูกเราเล่นเล่นมากจนเหนื่อยอะไรเงี้ย จังหวะเขานอนหลับแล้วเราก็จะเห็นเขาก็จะหายใจทางช่วงข้างๆเนี่ยเขาหายใจแรงแล้วช่วงหน้าอกเขาเนี่ยจะเต้นแรงมาก
เด็กเหล่านี้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ถ้ารอนานไปเด็กก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอาจจะเสียชีวิตได้ ทีมแพทย์และพยาบาลเนี่ยของมูลนิธิผ่าตัดหัวใจเด็กมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยก็เข้ามาเป็นเหมือนกับทีมพี่เลี้ยงนะฮะเต็มทีมกับโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ได้ช่วยกันทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดี
ช่วงลูกเข้าห้องผ่าตัดเราก็ใจไม่ดีเราไม่อยากเห็นลูกเราเจ็บแต่ก็ดีใจที่ว่ามีโครงการนี้ช่วยเหลือลูกเรา ลูกเราจะได้อยู่กับเรา นานๆค่ะ
ใจหายแล้วก็กลัวค่ะ แต่ก็รู้ว่าคุณหมอที่นี่เก่ง
ตื่นเต้นค่ะ กลัวเจ็บค่ะ
น้อง3คนเนี่ยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดแบบไม่เขียวนะครับก็จะประกอบด้วยผนังหัวใจรั่วแล้วก็มีลิ้นหัวใจรั่วเราก็ได้ปิดรูรั่วเราได้ซ่อมลิ้นหัวใจไปน้องก็เหมือนเด็กปกติได้เลยนะครับ รายหนึ่งที่เป็นชนิดที่เขียวนะครับยังตัวเล็กอยู่นะเราก็ได้ผ่าตัดใส่เส้นเลือดเทียมเพื่อให้เลือดไปที่ปอดมากขึ้นเรียกว่าร่างกายก็ได้รับออกซิเจนมากขึ้นน้องก็หายเขียวแล้วแต่ว่าความปกติหลักๆของน้องเนี่ยยังคงอยู่นะครับเราก็จะนัดมาผ่าตัดเพื่อแก้ไขทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ต้องมีอีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ค่ะต้องมีอีกรอบค่ะต้อง follow up ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะขั้นต่ำก็คือน้อง10 โลขึ้นไปถึงจะทำการผ่าตัดใหญ่ได้อะ
เขาดูแลน้องดีมากเลยค่ะพอน้องเราร้องเราได้ยินเสียงแป๊บหนึ่งลูกเราก็หยุดร้องเราก็สบายใจเหมือนกันว่าเขาเอาลูกเราอยู่แล้ว
ที่นี่ให้ความสำคัญให้การดูแลอย่างดีที่สุดเลยค่ะ
การผ่าตัดหัวใจไม่ใช่เป็นแค่คุณหมอสันนะครับไปผ่าตัดแก้อย่างนู้นอย่างนี้เราจะต้องมีทีมเพื่อดูแลตั้งแต่ก่อนและหลังผ่าตัดที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณหมอกุมารแพทย์เด็กคอยดูแลน้องๆนะครับหลังการผ่าตัดตั้งแต่อยู่ในห้อง ICU นะครับย้ายไปหอผู้ป่วยแล้วก็จนผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ
ใช่ อย่างนั้นแหละ นานกว่านี้อีก
ทีมนักกายภาพบำบัดก็จะคอยช่วยนะครับพาน้องฝึกหายใจนะครับคอยพาช่วยเดินก็จะฟื้นตัวได้เร็วเพราะว่าแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดน้อย ทีมนักโภชนาการจะต้องคอยมาดูอาหารให้น้องๆนะครับว่าน้องกินได้ไหมกินได้แค่ไหนเรียกว่าปริมาณอาหารแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเนี่ยต้องคำนวณให้ดีเลยนะครับเขาก็จะต้องมีการเลือกอาหารที่เด็กทานง่าย น้องๆยังต้องได้รับการรักษาด้วยยาต่ออีกในระยะหนึ่งเภสัชกรก็จะคอยมาทวนสอบเรื่องยาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดน้ำหนักกับปริมาณยาที่ให้เนี่ยสำคัญมาก
คุณแม่ขอกราบขอบคุณโครงการนี้ทั้งหมดที่ร่วมมือทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลที่นี่ค่ะทั้งหมอที่ผ่าตัดที่นี่แล้วก็ราชวิถีด้วยค่ะ
ขอบคุณที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณที่ทำให้หนูหายจากโรคหัวใจค่ะ
ขอขอบคุณนะคะที่ว่ามีโครงการดีๆให้ที่แบบทันต่อเวลากับที่น้องเป็นอยู่อะค่ะบางอย่างมารอไม่ได้ค่ะ
อยากขอบคุณเขาค่ะที่ว่า ได้ช่วยเหลือลูกสาวหนูอยากให้เขาช่วยสังคมเด็กที่ยากไร้อะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงค่ะ
อยากจะขอบคุณ แบบไม่รู้จะขอบคุณยังไง เพราะว่าน้อง ถ้าไม่ได้โครงการนี้น้องก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันค่ะเด็กคนอื่นที่ว่าเขาไม่มีโอกาส อยากให้เขาเจอโครงการอย่างนี้ค่ะ
ไปแล้วรอกลับบ้าน
อะไรอ่ะ